สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำเมนูนะคะ บวบงูผัดไข่นะคะ พอน้ำมันร้อนเราก็จะใส่พริกกระเทียมนะคะ แตนจะใส่เป็นพริกแห้งนะคะ คั่วให้กระเทียมหอมเลยค่ะ สำหรับบวบงูแตนก็หั่นไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ พอกระเทียมหอมดีแล้วเราก็ใส่บวบงูลงไปเลยค่ะ แล้วก็จะผัดให้ บวบสุกนะคะ คือให้บวบเขาสลดนะคะ เปลี่ยนสี เติมน้ำลงไปนิดหน่อยนะคะ บวบจะได้สุกง่ายขึ้นนะคะ เราจะปิดฝาไว้ก็ได้นะคะ หรือว่าเราจะผัดไปเรื่อยๆก็ได้นะคะ บวบเราก็สุกดีแล้วนะคะ แตนก็จะใส่ไข่นะคะ ใช้ไข่สองฟอง เราจะรอให้ไข่ขาวเซตตัวก่อนนะคะ แตนก็จะปรุงเลยนะคะ แตนทำน้ำซอสไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีซอสฝาเขียว ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย น้ำตาล น้ำปลานะคะ แล้วก็รสดีนะคะ เราทำน้ำซอสไว้ก็จะง่ายในการปรุงนะคะ ผัดเลยค่ะ แตนจะเติมน้ำอีกหน่อยนึงนะคะ จะได้มีน้ำขลุกขลิกนะคะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ เมนู บวบผัดไข่นะคะ เมนูทำง่ายๆนะคะ แล้วก็อร่อยด้วยนะคะ ตักใส่จานเสิร์ฟเลยจ้า